บทที่ 1061 บันทึกลับเล่มที่ 19 ในลานจัดงานอาลัยของมณฑลสวีชิงหันศีรษะและมองไปที่เหยาหยุนฮุยและจางซือหยุนที่ถูกจับตัวไป เขาคิดถึงสิ่งที่ชนเผ่าเหยียนเหมียวแห่งภูเขาเฉาเซี่ยพูดว่าเหยาโฮ่ส่งคนมาหยุดมัน เขายังคิดถึงพฤติกรรมในอดีตของเหยาโฮ่และความจริงที่ว่าเขาหายตัวไปในสนามรบ จากสัญญาณผิวเผินทั้งหมดดูเหมือนว่าเหยาโฮ่จะมีปัญหาใหญ่ แม้แต่ปรมาจารย์วังก็สงสัยเหยาโฮ่ก่อนที่เขาจะเสียชีวิต แต่สวีชิงไม่เข้าใจว่าทำไมคนเช่นนี้จึงส่งสมาชิกทุกคนของตระกูลยกเว้นผู้หญิงและเด็กไปที่สนามรบ และทุกคนก็พลีชีพในสนามรบ แล้วทำไมผู้หญิงและเด็กจึงต้องอยู่และรอการรับโทษ ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อกองทัพพันธมิตรร้อยเผ่าเพิ่งเริ่มการต่อสู้ เป็นเหยาโฮ่ที่จัดการด้วยตัวเอง ดังนั้นทุกอย่างจึงเป็นไปอย่างราบรื่น หลังจากทุกสิ่งเหล่านี้รวมเข้าด้วยกัน ดูเหมือนว่าจะไม่สมเหตุสมผล แต่สวีชิงรู้ดีว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่สงสัยสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลเหล่านี้ แต่ตอนนี้ไม่มีใครพูดอะไรได้ ในแง่หนึ่งเหยาโฮ่ไม่เป็นที่นิยมและในอีกแง่หนึ่งไม่มีหลักฐานใดที่จะพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้ทรยศต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ สวีชิงนิ่งเงียบ ในความคิดของเขาสงครามในมณฑลเฟิงไห่ไม่ใช่แค่การสังหารทั้งสองฝ่ายอีกต่อไป ในความเป็นจริงเมื่อเจ้าเมืองเสียชีวิตในการต่อสู้และเจ้าชายองค์ที่7มาถึง สวีชิงก็ได้กลิ่นตุ่ๆแล้วว่ามีอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่าอยู่ในนั้น เจ้าชายองค์ที่7คนนี้ไม่ธรรมดา เขาเล่นกับหัวใจของผู้คน ข้างๆสวีชิงเสียงของหัวหน้าก็แผ่วเบาราวกับยุง ช่างเป็นเป้าหมายของการวิพากษ์วิจารณ์ของสาธารณชน ช่างเป็นกระแสนิยม ช่างเป็นความคิดเห็นที่เป็นที่นิยม หัวหน้าหรี่ตาและพูดเบาๆ ตอนนี้ทั้งมณฑลเฟิงไห่แทบจะเป็นดินแดนของเขาแล้ว ไม่เพียงแต่เขาจะมีสถานะที่สูงส่งเท่านั้น แต่เขายังได้รับความชื่นชมจากผู้คนมากมายสำหรับการมีส่วนสนับสนุนอันยิ่งใหญ่ของเขาในการช่วยมณฑลเฟิงไห่ ในความเป็นจริงหากเขามาถึงสนามรบทางตะวันตกเร็วกว่านั้นเล็กน้อยในวันนั้น บางทีปรมาจารย์วังอาจจะไม่ตายในการต่อสู้ แต่ถ้าปรมาจารย์วังไม่ตายในการต่อสู้ รัศมีของเจ้าชายก็คงไม่พร่างพรายเช่นนี้ และบางส่วนก็จะถูกปรมาจารย์วังแย่งซีนไป แต่เขามาช้าเกินไปและตอนนี้รัศมีนั้นก็เป็นเพียงของคนคนเดียวเท่านั้น เขาช่วยสถานการณ์ด้วยความแข็งแกร่งของเขา และมีชื่อเสียง โลกรู้จักเขาจากการต่อสู้ ฉันรู้ว่าเจ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับสิ่งที่ฉันพูด น้องชายแม้ว่าเจ้าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับโขงเสียงหลง แต่จำไว้ว่าอย่าหุนหันพลันแล่น อีกฝ่ายไม่ใช่คนง่ายๆที่จะยุ่งด้วยได้ เจ้าไม่เห็นเหรอว่ารองเจ้าวังดาบและผู้ว่าการมณฑลเลือกที่จะนิ่งเงียบ โขงเสียงหลงก็เงียบเช่นกันไม่ใช่เหรอ มีหลายคนที่เข้าใจไม่ใช่แค่พวกเรา สำหรับคนตัวเล็กๆอย่าง พวกเราการปกป้องเพื่อนและญาติที่เกี่ยวข้องกับเราก็เพียงพอแล้ว ส่วนเรื่องนั้นมันใหญ่มากเกินไป เราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ในขณะนี้ หัวหน้าตบไหล่สวีชิง สวีชิงมองดูท้องฟ้าแน่นอนว่าเขารู้เรื่องนี้ทั้งหมดและฝังมันไว้ในใจเป็นเวลานาน พี่ใหญ่ฉันเข้าใจ เขาจะไม่มาถ้าเจ้าวังไม่ตายและอาวุธต้องห้ามยังไม่ถูกทำลาย บางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่เจ้าวังต้องการตาย และการเตรียมการที่เขาทำไว้สำหรับกองทัพก่อนที่จะตาย สวีชิงหลับตานึกถึงทุกคำพูดและการเตรียมการทุกอย่างของเจ้าวังดาบก่อนที่เขาจะตาย และตอบอย่างนุ่มนวล ฝนบนท้องฟ้าตกลงมาตลอดทั้งวัน แต่พิธีอาลัยของมณฑลนี้คงอยู่ได้ไม่นาน แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้น เมื่อเจ้าชายคนที่7จากไปทุกอย่างก็จบลง ทุกคนแยกย้ายกันไปอย่างหดหู่ใจ หัวหน้าเป็นห่วงสวีชิงที่นี่และเตือนเขาหลายครั้ง ส่วนเขาได้เอาคะแนนภารกิจแลกเปลี่ยนตราประทับโบราณ และพร้อมที่จะหาสถานที่เพื่อปลดล็อกผนึก แต่ขั้นตอนนี้ต้องใช้เวลา น้องชายฉันจะอยู่อย่างสันโดษประมาณครึ่งเดือน จำไว้ว่าอย่าหุนหันพลันแล่นหลังจากที่ฉันออกจากที่สันโดษแล้ว เราจะดูว่าสิ่งต่างๆจะเป็นอย่างไร หากไม่ได้ผลฉันจะลาออกจากตำแหน่งนักดาบ หัวหน้าพูดอย่างจริงจังและสวีชิงก็พยักหน้า หลังจากแน่ใจว่าสวีชิงดูไม่เหมือนจะหัวร้อน หัวหน้าก็รีบออกไป สวีชิงไม่ได้พูดอะไรกับหัวหน้าอีก เขารู้ว่าคำพูดของเขาไม่สำคัญ และเขายังเข้าใจด้วยว่าไม่ว่าเขาจะเป็นใคร ระดับการฝึกฝนเท่าไหร่ หรือยังไงก็ตาม เขาไม่เพียงพอที่จะมีบทบาทสำคัญในสงครามที่ซับซ้อนนี้ แต่ในใจของเขาภาพชีวิตของปรมาจารย์วังก็ปรากฏขึ้นเสมอ หลังจากผ่านไปนานสวีชิงก็ถอนหายใจและกลับไปที่ศาลาดาบในเวลาพลบค่ำสวีชิงพึมพำขณะมองไปรอบๆ ฉันคิดถึงเจ็ดเนตรโลหิต สวีชิงหลับตาและทำสมาธิอย่างเงียบๆ ข้างนอกเวลาพลบค่ำผ่านไป พระจันทร์อยู่สูงตกกลางคืนและเวลาตี 3เสียงขมขื่นก็ดังมาจากนอกศาลาดาบของเขา อาชิงเจ้าอยู่ไหม สวีชิงลืมตาขึ้นเป็นเสียงของโขงเสียงหลงสวีชิงจึงลุกขึ้นและเปิดประตูศาลาดาบ และเห็นโขงเสียงหลงที่เมามายในแสงจันทร์ ในแสงจันทร์ใบหน้าของโขงเสียงหลงแสดงรอยยิ้มที่น่าเกลียดกว่าการร้องไห้ เย่หลิงตายแล้ว หวังเฉินตายแล้วซานเหอจือได้รับบาดเจ็บสาหัสและกลับไปรักษาที่นิกายของเขา ฉันหาใครดื่มด้วยไม่ได้เลย สวีชิงวันนี้เจ้าดื่มกับฉันอีกได้ไหม สวีชิงไม่พูดอะไรและถอยหลังไป2-3 ก้าว โขงเสียงหลงยิ้มและเดินเซเข้ามา หลังจากนั่งลงเขาก็โยนไหเหล้าให้สวีชิงและหยิบไหเหล้าอีกใบและดื่มไปหนึ่งอึกใหญ่ เดาสิว่าฉันเห็นใครเมื่อบ่ายนี้ โขงเสียงหลงยิ้มเล็กน้อยแล้วมองไปที่สวีชิง สวีชิงหยิบไหเหล้าดื่มไปหนึ่งจิบพลางส่ายหัว เจ้าชายที่เจ็ด รองเจ้าวังพาฉันไปที่นั่นเจ้าชายผู้นี้ทราบว่าปรมาจารย์วังคือชายชราของฉัน เขาจึงชมเชยฉันและให้ฉันทำงาน ฉันถูกขอให้จัดระเบียบแผนกเรือนจำใหม่ ฉันเอ่ยถึงเจ้า และเขาก็ตกลงที่จะให้ฉันจัดการเอง ฮ่าฮ่าฉันรู้สึกขอบคุณเขามาก โขงเสียงหลงพูดเสียงดังแล้ว หัวเราะ แต่เสียงหัวเราะนั้นไม่เพียงแต่จะน่าเกลียดเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยอารมณ์อีกด้วย ในที่สุดเขาก็กลั้วคอและคายเสมหะข้นๆออกไปทางด้านข้าง ถุย ไอสารเลวบัดซบเอ้ย บทที่ 1062 นักโทษชุดแรกมาจากตระกูลเหยา เขากำลังขอให้ฉันสังหารตระกูลเหยา เจ้าคิดจริงๆเหรอว่าฉันโง่ เป็นไปได้ไหมว่าร่างที่ปรากฏต่อหน้าชายชราในช่วงเวลาสุดท้ายก็คือเหยาโฮ่เหมือนกัน โขงเสียงลงหัวเราะดวงตาของเขาเปล่งประกายด้วยความเย็นชา และเขาก็ซดอีกอึกใหญ่ ส่วนคนจากตระกูลเหยานั้น ฉันไปพบพวกเขาในตอนกลางวัน พวกเขาเป็นกลุ่มผู้หญิงและเด็ก และจางซือหยุนไม่อยู่ที่นั่นฉันได้ยินมาว่า พวกเขาได้รับการรับประกันจากซื่อหนาน อย่างไรก็ตามฉันคิดว่าการโง่เขลาเล็กน้อยก็เป็นเรื่องดี หากฉันฆ่าพวกเขาบางที ฉันอาจมีโอกาสมากขึ้นในการติดต่อกับเจ้าชายผู้นี้ และเข้าใจความจริงของสงครามครั้งนี้ก็ได้ เขาก้มหัวลงเสียงของเขาเปลี่ยนจากฮิสทีเรียก่อนหน้านี้เป็นเศร้าหมอง และแสงจางๆก็ฉายแวบขึ้นในดวงตาของเขา สวีชิงเจ้าคิดว่าอย่างไร สวีชิงเหลือบมองที่โขงเสียงหลง หลังจากสงครามทุกคนรอบตัว เขาตายจนกระทั่งปรมาจารย์วังดาบตาย นิสัยของโขงเสียงหลงก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด และจากน้ำเสียงนี้ในขณะนี้สวีชิงรู้ดีว่าโขงเสียงหลงต้องการฆ่าอีกฝ่ายจริงๆ เพื่อที่จะเข้าใจความจริงและเข้าใกล้เจ้าชายคนที่เจ็ดโขงเสียงหลงสามารถทำสิ่งที่ละเมิดหลักการของเขาในอดีตได้ สวีชิงเงียบและพูดเบาๆหลังจากนั้นไม่นาน ถ้าเราเลือกได้ฉันขอแนะนำว่าอย่าฆ่า โขงเสียงหลงเงยหน้าขึ้นและมองไปที่สวีชิง ทำไม สวีชิงไม่ตอบแต่จ้องเข้าไปในดวงตาของโขงเสียงหลง ภายใต้การจ้องมองของเขาความเย็นชาในดวงตาของโขงเสียงหลง ค่อยๆจางหายไป และในที่สุดคนทั้งคนก็หมดแรง และเขาก็ซดเหล้าจากไหในมือของเขา สวีชิงดื่มไปกับเขา และทั้งสองก็ดื่มอย่างเงียบๆเหมือนเมื่อคืน หลังจากผ่านไปนานโขงเสียงหลงก็วางไหเหล้าลงนอนลงมองไปที่ด้านบนของศาลาดาบและพึมพำฉันคิดถึงอดีตมากสวีชิงเจ้าจำได้ไหมว่าช่วงเวลานี้เมื่อปีที่แล้ว พวกเราหลายคนออกไปด้วยกัน สวีชิงพยักหน้าและภาพแห่งความทรงจำก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา ในเวลานั้นทั้งสองคนออกไปกับเย่หลิงหวังเฉินและซานเหอจื่อเพื่อทำภารกิจช่วยเหลือสายลับของปรมาจารย์ดาบในตระกูลเซิงหลาน และได้รับกล่องแพนโดล่าที่ว่างเปล่า ต่อมาพวกเขาได้สังหารองครักษ์ชุดดำของเผ่าเซิงหลานที่ชายแดนเพื่อล้างแค้นให้กับชายหนุ่ม พวกเขาหันหลังกลับและวิ่งอย่างบ้าคลั่งด้วยกัน และในที่สุดก็มาถึงที่ราบทุกคนเหนื่อยมากและนอนลงบนพื้นด้วยกัน ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขายังลึกซึ้งมากขึ้นหลังจากเหตุการณ์นั้น น่าเสียดาย โขงเสียงหลงส่ายหัวและหยิบไหเหล้าขึ้นมาอีกครั้ง แต่มันว่างเปล่าเช่นเดียวกับกล่องขอพรในปีนั้น สวีชิงส่งไหเหล้าของเขาให้และโขงเสียงหลงลุกขึ้นและหยิบมันไป เอาล่ะ คนขององค์ชายเจ็ดเอากล่องคำอธิษฐานเปล่าที่เราได้รับระหว่างภารกิจไปแล้ว โดยบอกว่ามันเป็นหลักฐานการสมคบคิดของเหยาโฮ่ว สวีชิงเงยหน้าขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนั้น และนึกถึงกล่องคำอธิษฐานเปล่าในตอนนั้น เดิมทีมีอะไรอยู่ในนั้นวังดาบมีคำตอบให้ทีหลังไหม แน่นอนแต่มันเป็นความลับสุดยอดและฉันมีสิทธิ์ที่จะรู้เพราะฉันเป็นคนรับผิดชอบภารกิจนี้ และข้อมูลการสืบสวนนี้ยังไม่ได้รับการเปิดเผย ลืมมันไปเถอะไม่มีอะไรต้องปิดบังเจ้า โขงเสียงหลงจิบเหล้าจากลมหายใจที่เหลืออยู่พบว่ามียาอายุวัฒนะโบราณที่เรียกว่ายาเม็ดแห่งชีวิต ทันทีที่โขงเสียงหลงพูดดวงตาของสวีชิงก็พร่ามัวลงทันใด เขาคว้าแขนของโขงเสียงหลงและจ้องเข้าไปในดวงตาของเขา โขงเสียงหลงตกตะลึง เจ้าเป็นอะไรไป ยาเม็ดสร้างกวงหมิงเจีย ใช่แล้ว ยาเม็ดนั่นเอง เมื่อเห็นสีหน้าของสวีชิงโขงเสียงหลงก็จริงจังและมีสติสัมปชัญญะมากขึ้น สวีชิงเกิดอะไรขึ้น สวีชิงไม่ได้พูดอะไรแต่จำแผ่นหยกที่ปรมาจารย์วางให้มาได้ และถามหลังจากนั้นไม่นาน พี่โขงข้อมูลที่ยังไม่ได้ถอดรหัสที่พูดถึงคือบันทึกลับเล่มที่ 19 ใช่ไหม ความเมาของโขงเสียงหลงหายไปอย่างสมบูรณ์ หลังจากได้ยินสวีชิงบอกลำดับของไฟล์อย่างแม่นยำ เขาจ้องไปที่สวีชิงด้วยประกายในดวงตา เกิดอะไรขึ้น สวีชิงหยิบแผ่นหยกตรวจสอบที่ปรมาจารย์วังดาบมอบให้และส่งให้โขงเสียงหลง สำหรับบันทึกลับเขาละเลยมันหลังจากกลับมาที่เมืองหลวงของมณฑลจากภูเขาเฉาเซี่ย เพราะเขากังวลเกี่ยวกับการขาดแคลนทรัพยากรและกองกำลังในสนามรบ และกำลังยุ่งอยู่กับการจัดเตรียม ท้ายที่สุดปรมาจารย์วังก็รู้เกี่ยวกับบันทึกลับอยู่แล้ว และภารกิจของเขาคือการยืนยันแสงเฉาเซี่ยสำหรับวิธีการตรวจสอบปรมาจารย์วังจะจัดเตรียมเอง แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไป โขงเสียงหลงคว้าแผ่นหยกและตรวจสอบอย่างรวดเร็ว ร่างกายของเขาสั่นเทาทีละน้อย และการหายใจของเขาก็เร็วขึ้นในที่สุด เขาก็ถือแผ่นหยกไว้แน่นและมองไปที่สวีชิง สวีชิงพูดเบาๆ แสงเฉาเซี่ยฉันตรวจสอบแล้วมีอันหนึ่งที่ยังไม่ได้บันทึกไว้จริงๆ ดวงตาของโขงเซียงหลงเต็มไปด้วยเลือดและเขาพูดอย่างรีบร้อน ร่างที่ปรากฏตัวต่อหน้าชายชราในช่วงเวลาสุดท้าย เขาฆ่าผู้ว่าการรัฐด้วยยาเม็ดนี้หรือไม่ ไม่น่าแปลกใจเลยที่ไม่มีสัญญาณของการต่อสู้เมื่อผู้ว่าการรัฐเสียชีวิตในวันนั้น มันเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจมาก สวีชิงพยักหน้า แต่สิ่งที่ฉันไม่เข้าใจก็คือแม้ว่ายาเม็ดนี้จะทรงพลังจริงๆ แต่อีกฝ่ายวางยาเขาได้ยังไงฉันเก่งเรื่องการใช้ยาพิษฉันรู้ว่ามีหลายวิธีในการวางยาพิษ แต่การฝึกฝนของผู้ว่าการของมณฑลนั้นสูงมากจนยากเกินไปที่จะวางยาเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากผู้ว่าการของมณฑลเคยประสบกับการลอบสังหารมากมายในชีวิตของเขา เขาจึงต้องระมัดระวังแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นคนที่น่าเชื่อถือ เขาก็จะไม่ปล่อยตัวปล่อยใจอย่างสมบูรณ์ ยิ่งไปกว่านั้น การตายของเขานั้นกระทันหันมาก ซึ่งแสดงให้เห็นว่าผู้วางยาพิษและวิธีที่เขาใช้ยาพิษนั้นมันช่างลึกลับมาก เขาซ่อนทุกอย่าง หลังจากสวีชิงพูดจบเขาก็เงียบไป โขงเสียงหลงก็เงียบเช่นกัน หลังจากผ่านไปนานโขงเสียงหลงก็ยืนขึ้นกำหมัดเข้าหาสวีชิงและโค้งคำนับอย่างลึกซึ้ง สวีชิงเจ้าไม่จำเป็นต้องสืบเรื่องนี้หรอก มันอันตรายเกินไปฉันจะทำเอง สวีชิงไม่ได้พูดอะไร เมื่อมองไปที่การแสดงออกของสวีชิง โขงเสียงหลงลังเลที่จะพูดและในที่สุดก็ถอนหายใจ เขารู้จักนิสัยของสวีชิงในเรื่องนี้อีกฝ่ายปฏิเสธด้วยความเงียบ งั้นก็ไปด้วยกันเถอะ โขงเสียงหลงสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดด้วยเสียงที่หนักแน่น สวีชิงพยักหน้า ตอนนี้เกือบจะรุ่งสางแล้ว และเหล้าก็หมดหลังจากประสบกับสิ่งที่ผ่านมา โขงเสียงหลงไม่อยากดื่มต่อเขา จึงลุกขึ้นและเตรียมตัวที่จะจากไป ก่อนจะจากไปเขามองไปที่ที่ที่เขาถุยน้ำลาย แล้วเขาก็เกาหัวสองทีแล้ว เช็ดมันด้วยแขนเสื้อของเขา และกำลังจะจากไป พี่โขงนี่ของพี่นะ เอาไปให้ซันเหอจือก็ได้ส่วนเย่หลิงกับหวังเฉิน พี่จัดการก็แล้วกัน สวีชิงหยิบถุงเก็บของออกมาแล้ว ส่งให้โขงเสียงหลง นี่คืออะไร โขงเสียงหลงตกตะลึง ผลเต๋า สวีชิงพูดเบาๆ